โกริกี้ ไคริกี้
โกดัก
ลูจูล่า กาลูล่า สาวามูล่า
โฟเดน พุริน
ดักทริโอ
เนี้ย
โปเกมอนเทรดดิ้งการ์ดเกม สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนๆโปเกมอนทุกคนครับเมาท์มอยหน้ายิมในวันนี้ครับแน่นอนคือวันที่ทุกคนรอคอย
สวัสดีครับ ผมรอมานานแล้ว <chuckles>
ใช่แล้วนะครับวันนี้เปิดคลิปแบบพิเศษกันนิดนึงด้วย
ครับผม
อ่าแน่นอนฮะวันนี้ก็จะเป็นการ unbox นะครับนี่นะครับชุดหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับก็คือโปเกมอนจากคันโตเลยเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าวันนี้เราจะเปิดได้อะไรกันบ้างเดี๋ยววันนี้คุยกันไว้ก่อนว่าเราอยากจะเปิดได้ตัวอะไร
อ่า ใช่ครับ ครับ โอ้โฮ ของผมไม่ต้องถามถึงครับ
เออ
ใน Gen นี้นะครับ ภูมิภาคนี้อยากได้ Mewtwo มากที่สุดแล้วครับ
เอออ่ะ
ขอแบบ art สวย ๆ เลย
ของในเจนนี้จริงๆชอบหลายตัวแต่ถ้าชอบสุดก็คงเป็นคาเม็กแล้วกันที่อยากได้
อา โอ้ Kamex เลยเหรอ?
อ่าเอาหมายถึงว่าเอาเป็นตัวที่จะเอามาเล่นด้วย
อา <laughs>
อ่าผมลุ้นคาเม็ก อี เอ็กซ์
ครับ
อ่านะครับแล้วก็เพื่อนๆนะครับอยากได้ตัวอะไร
อืม
ชอบตัวไหนที่สุดของหนึ่งห้าหนึ่งเรามาคุยกันก่อนจะเริ่มคลิปนะครับเอาล่ะตอนนี้พร้อมแล้วไปเปิดกันเลย
ครับผม ได้เลย ไปครับ
เอาละครับแล้ววันที่รอคอยก็มาถึงแล้วนะครับ unbox กันเลยดีกว่า
มา
สำหรับชุดหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ
ครับผม
โปเกมอนจากคันโตทั้งหมดเลย
ขอให้ได้ ขอให้โดนครับ <laughs>
เฮ้ย ผมจะได้คาเม็กหรือเปล่าไม่รู้นะเชื่อว่าหลายคนเนี่ยมีโปเกมอนตัวโปรดที่อยู่ในชุดนี้เรียกว่าเป็นโปเกมอนที่ทุกคนรักจากคันโต
นะฮะ
อ่านี่ฮะเปิดเลยครับอ่านี่ผมได้แล้วโดโด
มา อา
มาตาซึโบมิคือชุดนี้มันสนุกตรงที่ได้เหมือนกับว่าเก็บโปเกเด็กไงนี่ไง
กานี่อาโบ อ๋อ
อูซึดง นี่
อุ๊ย
อ้าวมาแล้วเหรอ อี เอ็กซ์ เลยเหรอเอ้ยลูจูล่าว่ะเออส่งจูบเลยนี่อ้าวโอ้มี
<laughs> ลูจูล่าอีเอ็กซ์ ครับนี่
item ด้วยเหรอ
อะไรครับ
item ติดโปเกมอนครับลูกโป่งยักษ์
อืม
พลังงานสำหรับหนีของโปเกมอนร่างสองหายไป
ร่างสองด้วยนะ
เออ
จุ๊บโดนใจ ยุนเจเลอร์
นี่ซองต่อไปของผมครับทัชชู
อืม
พีเซียน
อืมอุ๊ย
สตามี่ด้วยโอ้มีความสามารถด้วยนะตัวนี้สตามี่ตัวนี้เนี่ยเขาเป็นสายยิง
ครับผม
ความสามารถดาวหางปริศนาก็คือวางตัวรับ damage สองตัวที่ฝ่ายตรงข้ามแล้วตัวเขาเนี่ยลงตำแหน่งทิ้งการ์ดหมดเออใช่แล้วเรามายิงเขานะครับ
อืม แค่มายิงทิ้งเนี่ยนะ โอ้โฮ
และนี่ครับมี support นะครับ
เฮ้ย
การช่วยเหลือของนานามินะจั่วสองใบแล้วก็ดูหน้าการ์ดรางวัลที่คว่ำอยู่ทั้งหมดแล้วก็คืนที่เดิม
ครับผม อืม โอ
อ๋อจั่วแล้วดูการ์ดรางวัลนั่นเองลุ้นมากชุดนี้
้ ผมรู้ว่าตัวเองจะได้ไหมเนี่ย นี่อะไรอะ
โอ้ฟอสซิลฟอสซิลแบบใหม่เหรอฟอสซิลกระดองเก่าแก่ก็คือเอฟเฟกต์ของฟอสซิลทั่วไปแต่ว่าเขามีความสามารถด้วยฮะ
ฟอสซิลกระดองเก่า หกเอช พีหกสิบอืม ไอ้ยะ
อ่าลด damage สามสิบนี่แล้วดูยายาดงผมกำลังนอนยังน่ารักเลยตัวนี้เอออ่าโพนิตะครับ
<laughs> โอ้โฮ นิวโรโมะ
การะการะ
เฮ้ย ฟอยล์เสียด้วย
ใช่อันนี้เขาจะเป็นตัว rare ของอันนี้ใช่ไหมโอโคริซารุแล้วก็สลิปเปอร์จริงหน้าเขาคล้ายกันอยู่นะ
อืม ครับ นี่ สุดท้ายผมก็ได้คาบุโตะครับ ฟอสซิลอยู่ดีครับเนี่ย
แครปแครปอันนี้เป็นลายเส้นแบบว่าสีน้ำตัวนี้เป็นโมเดลครับทอยอ๋อบูสเตอร์หลายคนน่าจะเก็บ
อ่า เป็นโมเดลเลยอ่ะ อุ้ย
นะครับเพราะเป็นแก๊งอีวุยนั่นเอง
ไฟเยอะจริงชอบอ่ะ
เนอะบูสเตอร์นะครับ
โอ้ย
โอ้อันนี้ของดีคำเชิญของเอริกาครับอันนี้ของดีมากดูการ์ดบนมือฝ่ายตรงข้ามแล้วถ้ามีโปเกมอนพื้นฐานดึงลงไปที่
อืม
bench ที่สำคัญเท่านั้นยังไม่พอ
อ่าฮะ
ดึงลงเสร็จดึงมาข้างหน้า บังคับสู้ต่อเลย
โอ้โหอย่างนี้ถ้าลงมาเป็นตัวเด็กๆนี่เรียบร้อยเลยเนี่ย
ใช่ใช่ใช่การ์ดอย่างเนโอแลนด์วีอะไรแบบนี้คือเก็บไว้บนมืออาจจะไม่คุ้มแล้วจะจะโดนดึงลงได้นะครับ
อืมอ่า อืม ถ้าเกิดโดนดึงลงมาเนี่ยความสามารถทำงานไหม
ไม่ทำเพราะมันอยู่ใน turn ของผู้ใช้
อ๋อ
เป็นการ์ดที่ต้องใส่อ่ะทุก deck อ่ะนะครับสามารถเป็นตัวปิดได้เลย
พีเจียนครับอุ้ยผมได้ทันเดอร์สครับ
เออได้ทันเดอร์สด้วย เหมือนเก็บ deck จริงๆนะอันเนี้ย เออตัวแบบคุ้นๆทั้งนั้นเลยการ์ดี้ครับแล้วก็คอยคิงเฮ้ยได้แล้วเป็นเอ
<laughs> ครับผม อู้ อุ้ย
อาร์ โอ้โหสวย
สวยมากครับสะท้อนแสงด้วยอ่ะ
ออมไนท์ครับนี่
สุดยอด
อยู่ในยุคโบราณ เขามาพร้อมคาบุโตะคือ <laughs> ถ้าไม่มีถ้าปิดถ้าปิดอันนี้ไปนึกว่าเป็นคาบุโตะ
เดี๋ยวเอามามาเป็น <laughs>
เออ บูเบอร์ครับหลังบูเบอร์
อะไรอะไรมีอะไร
มีไหมเอาขาวแล้วแหละ
ครับ <laughs> เฮ้ยเป็นอะไรอ่ะ
<laughs> นี่คืออะไรอ่ะมือ Snatch Arm ครับดูการ์ดบนมือของฝ่ายตรงข้ามเลือกการ์ดโปเกมอนหนึ่งใบจากในนั้นใส่กลับไปด้านล่างของสำหรับฝ่ายตรงข้าม
ครับผม ผมว่าชุดนี้แปลกๆมีไอ้ดูครับมืออีกฝั่งเนี่ย
มี มีการ์ดมีการ์ดไปแกล้งเขาเยอะมากเลยเนาะ
<laughs> ใช่
อ่าแล้วก็ฟูชิกิโซครับผม
ของผมเป็นอาโบครับคาราคาระโพลีกอนครับอุ้ยกาลูล่า
เอ้ย
อี เอ็กซ์
เอ้ยตัวนี้น่าสนใจมันทำอะไรได้ฮะ
อ่าท่าแรก Triple Draw ครับจั่วสามใบครับอีกท่าหนึ่ง
จั่ว จั่วสาม
Machine Gun Punch นะฮะทอยออกหัวหัวละร้อยหนึ่ง <laughs> ทอยสี่ครั้ง
ทอยกี่ครั้งครับทอยสี่ครั้ง
สี่ครั้งนี่ไม่ธรรมดานะเนี่ย
ผมเอามาเล่นดีกว่า
เฮ้ย แต่ตัวเป็นตัวที่น่าสนใจนะ
อ่ะของผมซองนี้ครับเนโรโมะครับ
อืม
บีบีเอ้ย เดี๋ยวก่อนนะคุณเจอเลยเหรอ
อะไรคุณเห็นอะไรคุณเห็นอะไร
บีบิลิดามาอ๋อทันเดอร์สนั่นเอง
<laughs>
เสน่ห์ของซากากิครับผมเลือกพลังงานที่ติดอยู่กับโปเกมอนบนตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามหนึ่งลูกนำกลับขึ้นมือ
อีกแล้ว อ่าดีเขาขึ้นมือ
หลังจากนั้นเลือกการพลังงานหนึ่งใบจากบนมือฝ่ายเราติดที่โปเกมอนบนตำแหน่งต่อสู้
นี่ผมเห็นสังเกตนะการการ
ฝ่ายเรา
support การ item เนี่ยไปยุ่งกับฝั่งเขาตลอดนะ
แกล้งเขาเยอะนะเออเออเออแต่ผมว่าซากากิดีมากเลยนะ
<laughs> อืมอุ้ยเซนิกาเมะฮะ โอนิซึซึเมะครับฟูจิกิดาเนะครับโอ้โห
เฮ้ยมาแล้ว
ฟูจิกิบานะ อี เอ็กซ์ ครับดอกไม้สงบใจ โอ้ถ้าพวกนี้บนตำแหน่งต่อสู้ใช้หนึ่งครั้ง เอช พี ของพวกฝ่ายเราหนึ่งตัวเพิ่มหกสิบนี่ฮะ
แล้ว เอชพีสามร้อยสี่สิบ นะ
ใช่ครับ
เยอะมากนะครับเนี่ยตัวเนี้ย
และถ้าเขาโจมตีหนึ่งร้อยห้าสิบติดสภาวะด้วยนะครับสภาวะพิษแล้วก็สับสนนะครับ
มีสองอย่างเลย
ติดสองอย่างเลยโอ้โห
เคซี่ไอ้ผมได้ เอ อาร์ อีกแล้ว
ทำไมผมยังไม่ได้ เอ อาร์ แล้วเนี่ย
<laughs> สองใบแล้วมอนจาร่าครับแม่น่ารักจริงเออนี่อาร์ตเขาสวยงามมากเลยนะ
<laughs> ครับผม จะมีทุกใบหรือเปล่านะ
มีทุกใบหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> อืมฮาคุริว
อุ้ยอุ้ยสวยเหมือนว่าอยู่ในอยู่ในว่ายอยู่ในเมืองนะเนี่ย
นี่เขามาระหว่างกึ่งกลางต้องมาครบนะ
เออผมว่าต้องมีแหละอย่างเงี้ย
ใช่ฮะอ่ะพีเจียสครับ แล้วก็สายรัดแข่งเป๊ก
อ๋อ สายรัดแข็งเป๊กโปเกมอนร่างหนึ่งได้รับ
ได้ฮะ
damage ลดลงสามสิบ
ลดลง ใช่ครับ คาโมเนกิครับโคดักครับ ออมได้
เราได้เหมือนเหมือนกันนะ
ได้แล้วครับอุ้ยสติ๊กเกอร์พลังงานครับทอยเหรียญครับถ้าออกหัวครับเลือกการ์ดพลังงานพื้นฐานจากกล่องทิ้งการ์ดถึงใบมาติดบน
เออ
bench ได้เลย
อุ้ยคุ้มนะเนี่ยแค่ทอยเหรียญเองติดพลังงานเพิ่มใบหนึ่ง
ใช่ครับแค่ทอยเหรียญเองครับ
เออแค่ทอยเหรียญเอง หลังโคคูนครับเอ้ย
เฮ้ยพลังจิตอ่ะ
มิวทูเนี่ย
ไม่ใช่
เอ้ย
ไม่มีอันนี้
เออโอ้ฟูดิน อี เอ็กซ์ครับแหม้
โอ ย
ตัวนี้ผมชอบท่าสองเขามากโจมตีจาก bench ท่าต่อสู้นี้แม้อยู่บน bench ก็ใช้ได้
แต่ว่าคือถ้าเกิดประกาศโจมตีปุ๊บคือจบ turn อยู่ดี
ใช่ใช่ใช่ก็คือตีจากข้างหลังได้แจ๋วป่ะ
โอ้โห อุ้ยเอาตัวข้างหน้าแบบหนาๆเลยก็ได้นี่นะ
เออตัวข้างหน้าแบบจีราชิเรเดียนอะไรเงี้ย
แต่ตอนมันโจมตีใส่มันโจมตีตัวข้างหน้าใช่ไหมไม่โจมตีด้านหลังอ่า
ถูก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 
วีเดิลครับซูแบ็กมีซูแบ็กมีความสามารถด้วยเนี่ยอ๋อดูการ์ดมือฝั่งตรงข้าม
อ่า
โอ้โห อย่างนี้สอบเล่นก็ได้นี่นะอ๋อเขาขึ้นไปปุ๊บขอดูหน่อยครับแล้วค่อยกลับมา
ใช่ เออ
โอ้
เอ้ยดอนว่ะโอ้
ผมได้ลิสตัน อี เอ็กซ์ นี่ได้แล้วของจริง
ขายแค่คาเม็กแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยจะครบแล้วนะ
สามตัวแรกคุณอ่ะ เออในตอน อี เอ็กซ์ ผมเล่นไปแล้ว
อืมลาพาสครับ
ตีแรงตีแรง
โกลิกี้นะครับแล้วปิดท้ายด้วยอาหารนี่ไงผมหาอยู่
โอ้ย อ๋อนี่ไงอาหารเหลือที่เล่นกับคาบิกอน
ของคาบิกอน ใช่ครับ
เออเขาทำอะไรได้ฮะ
เอ่อจบ turn ครับก็ถ้าการ์ดนี้ติดอยู่กับโปเกมอนแต่งต่อสู้ฟื้นฟูยี่สิบ
ตอนจบ turn เหรอ
อ่า ใช่ครับจบ turn ฝ่ายเราฟื้นฟูเลย
อ๋อแต่ต้องตำแหน่งต่อสู้ด้วยนะ
อืม ถูกต้อง ฟอสซิลกระดองครับโดโดอุ้ยคาตาปี้เมื่อกี้เพิ่งพูดถึงไปว่าคาตาปี้น่ารักมากเมื่อกี้
อืม ใช่อันนี้น่ารักกว่าอีกแบบ เอ อาร์ ครับ
อืมนั่นตัวอะไรอ๋อคาตาปี้นึกว่าเป็นแอปริล
เออ
แต่นี่คนละ gen แล้ว
ต้องถือว่าเป็นตัวที่ดังเหมือนกันนะคาร์ปี้เนาะ
อ่าฮะ
อ่าแล้วก็เชล่านั่นเองนะครับสวยดีเขายิงพลังอยู่เลยนะการ์ดอันเนี้ย
ใช่น่าจะเป็นลำแสงทำลายล้าง
อืมอ๋อใช่แต่ถ้าไม่ตายเขาลำแสงย้อนวิวัฒนาการนะ
ดูอยู่
ตีแล้วย้อนวิวัฒนาการได้นะทีนี้
อะไรอ่ะ อุ้ย
อุ้ย double R ไม่ใช่เอสอาร์
อุ้ย อ่าไม่ใช่แบบเดียวกับผมชัวร์อ่ะไฟฟ้าใครอ่ะ
ไฟฟ้า ถูก ทันเดอร์
เออ
อ่าทันเดอร์นี่ไง เก่งนะตัวเนี้ย
เก่ง
เออถ้าเขามีพลังงานไฟฟ้าติดอยู่เขาหนีฟรีเลยแล้วเขาตีข้างหน้าเขาตีข้างหลังได้ด้วยนะก็คือถ้าเขาเนี่ยถ้าหากว่าตีไปนะร้อยยี่สิบ
อืม
ถ้าหากว่าข้างหลังเขาเจ็บอยู่แล้ว
อืม
มันซ้ำไปอีกเก้าสิบ
อ๋อ
อืม ของดีเหมือนกันนะ โอ้แล้วก็คิงเลอร์คิงเลอร์กับแคปนี่หน้าตาเหมือนกันแทบจะเดะเลยนะ
อ่ะ <laughs> อ่ะขอเปิดด้วยเชลเดอร์ครับนิโรโซอุ้ยไคริวนี่ดู art น่ารัก
เฮ้ยเจ็ตครูซโปเกมอนฝ่ายเราหนีฟรีทุกตัว
ดีนะไม่แจกฝั่งเขาด้วย
อย่าไปแจกเขาเลย
<laughs> ถ้าแจกฝั่งเขานี่เป็น stadium แล้วนะ
เอาเลยเดี๋ยวก่อน
เอ้ยได้แล้วเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะเราได้ อี เอ็กซ์ เหมือนกันสองตัวนะ
กล่องเหมือนกันเลยอ่ะ
แต่แต่ผมอยากได้คาเม็กไงผมได้สองตัวนั้นแล้วแต่ผมไม่ได้ตัวที่ผมต้องการ
อ๋อ แต่ตอนนี้ผมได้ อี เอ็กซ์ มาทั้งหมดสามตัวนะมีรูจูล่าด้วย
ลูจูล่าด้วย
มอนจาร่าครับโครัตต้าครับทัตทูนี่ตัดน้ำโอ้ยมีอีกใบหนึ่งครับคิวคอน
โอ้สวยเลย
คิวคอน อี เอ็กซ์ สวยจริงฮะ
โอ้สวยจริงคิวคอน
เป็นควันอ่ะเป็นควันไฟอ่ะ
เออใช้พลังงานน้อยด้วยนะตัวนี้
อืม
เนาะ
มาลาสโมมิครับกาดี้ไฮริกี้
เฮ้ยขอได้ป่ะ
เฮ้ย
โอ้ยของผมพิกาชู
อุ้ยเพิ่งได้เห็นครับ
ได้มาไงก็ดี
ดีแน่นอนฮะ
ตัวนี้ใครก็ชอบฟอสซิลหอยอะของออมไนท์แหละเนาะ
นี่เหมือนเราจะได้ครบเลยนะ
ใช่ เกลียวขึ้นหอยตราบใดที่โปเกมอนนี้อยู่ตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงฝ่ายตรงข้ามนำ
ครับผม
stadium ออกมาใช้ไม่ได้โอ้
อืม แว่นนิรภัย
แว่นนิรภัย
นะครับจุดอ่อนหายครับ
อุ้ยแว่นจุดอ่อนหายเอ้ยอันนี้ของดีดิ
แต่ใช้ได้เพราะโปเกมอนพื้นฐานเท่านั้น
อ่าแต่แต่เด็กพื้นฐานก็เยอะเฮ้ยโอเคเลยนะอันนี้อันนี้ผมว่าของดีเลยนะ ใช่เอออ่านิโดรันครับแล้วก็คาปูทอฟนี่สุดยอดนักล่าหลักการดึกดำบรรพ์
อืม
ถ้าโปเกมอนนี้ยังอยู่จุดอ่อนโปเกมอนตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้าม คูณสี่
โอ้โหคูณสี่เลยเหรอ
<laughs> ใช่
ไม่เจ็บไปหน่อยเหรอ
สี่ร้อยเดียวก็พอเลยนะโอ้โหสุดยอดมากอันนี้
ทางจักรยาน
ทางจักรยาน
นะครับ
ทิ้งพลังงานพื้นฐานแล้วจั่วหนึ่งใบ
อืม
ซูซูเมะ
เงโนโมะเฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ย
เมตามอน
อ๋อเมตามอน
เริ่มแปลงร่างครับต้องอยู่บนตำแหน่งต่อสู้นะครับข้างหน้าด้วยใช้หนึ่งครั้งครับแล้วก็เลือกการ์ดโปเกมอนพื้นฐานยกเว้นเมตามอน
ดูแลเมตามอนตัวนี้ก็คืออยู่ข้างหน้าใช่ไหมแล้วก็สลับกับโปเกมอนพื้นฐานในสำรับเลย
อืม อ่า
เออแล้วตัวเขาก็ลงไปตำแหน่งทิ้งการ์ดซะ ได้ทำไม เอาล่ะโดโด้ครับผม
อ่ะ ครับผม
เออเอเลบู เฮ้ย
อะไรครับ
เฮ้ย
เอ้ยคุณเห็นขอบเอ้ยออกสักทีแล้วมั้ง สีอะไรสีอะไร
เฮ้ย เอสอาร์ เอส อาร์ สีม่วง สีม่วงมีอะไรอ่ะมิว แต่ถ้าชอบสุดก็คงเป็นคาเม็กแล้วกันที่อยากได้คาเม็ก
เออ เออผมลุ้น
อ๋อ
<laughs>
ผมผมได้ไปแล้วนะใบหนึ่งด้วยนะ
ยินดีด้วยนะครับคุณได้ไปแล้ว
อันนี้คือแสดงความยินดีใช่ไหม
ยินดีครับยินดีครับ
ฟูดิน อี เอ็กซ์ ครับ
คุณเพิ่งชื่นชมไปเรื่องฟูดีตะกี้
ตัวนี้ผมชอบท่าสองเขามากมันก็โจมตีกวนดีอะนะ
<laughs> การส่งต่อของมาสกิเปิดแปดหยิบโปเกมอนทั้งหมดเลยอืม
เออ
นาโซโดคุสะครับทรานเซล
อืมอืมอืม
ยินดีด้วยดีด้วยดีด้วย
ยอดเยี่ยม
ได้โพคูริน อี เอ็กซ์ ครับ
เฮ้ยแต่ผมว่าสวยกว่าผมนะ
แต่ผมอยากได้ฟูดินนะอันเนี้ย
เอาเหรอเอ้ยเทรดกันนะก็ได้มา
ไม่ไม่ไม่ผมว่าผมคิดแล้วว่าผมอยากเล่นอะไร
เอ้ยจริงอ่ะเออ เฮ้ย เอ อาร์ อีกแล้วตัวอะไรวะเนี่ย
อะไรคุณได้อะไรอีกอ่ะ
เฮ้ยโกริกี้โอโอเค
อุ้ย โอเคคุณคุณชอบไง
ถึง ผมชอบผมชอบผมชอบนี่ช่วยงานอยู่
ผมขอออกเป็น ยูทู ได้ไหมถ้า ยูทู มันออกตรงตรงสล็อตไหน
น่าจะสล็อตเดียวกันเนี่ย
<laughs>
เออ รักดีครับอันนี้แล้วก็มีเออกาโรล่า อี เอ็กซ์ แหมได้อีกแล้ว
โอ้โห
เออเราได้ซ้ำกันเยอะนะ โอเค
ครับผม
เรียบร้อยแล้วครับสำหรับหนึ่งห้าหนึ่งของพวกเรา
อ่า
อันนี้ก็คือที่เราเปิดได้นะครับแหมผมอยากจะได้คาเม็กไม่มาสักตัวเลยทั้งสองคน
ครับ
<laughs> เทรดกันก็ไม่ได้
<laughs> เฮ้ยแต่เราได้เหมือนกันคือดิสซอนกับนี่นะสุกิบานะ
เออ ใช่
อี เอ็กซ์ อ๋อมีกาลูล่าด้วยอ่า
เออ ใช่นะครับแล้วก็นี่คือ อี เอ็กซ์ ที่เราได้
ครับผม
เอ อาร์ สวยมากนะชอบจริงๆนะครับ
ใช่
เออได้ซ้ำกันไปก็เลยแบบว่าเสียดายไม่ได้โชว์เต็มที่ นี่แต่ว่าผมดีใจแล้วได้โกลิกี้มา อ่านะครับ
อืม มิวทูผมไม่ออกอ่ะ
ที่ผมสังเกตเห็นนิดนึงก็คือว่ามันได้ตัวแทบจะไม่ซ้ำกันเลย
ครับ
เหมือนว่าถ้าเก็บ deck จริงๆเนี่ยโอ้โหผมเกือบผมได้เกือบครบเหมือนกันนะยิ่งสองคนมา trade กันนี่เกือบครบแล้วอ่ะเออ
โอ้โหถ้าใครอยากเก็บการ์ด อาร์ เอ อาร์ เนี่ยมีทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดตัว
เออไม่รู้ว่ามี เอ อาร์กี่ตัวลองไปค้นหากันดูนะครับแต่ว่า
โอ้โห เออนั่นสิ
บล็อกนี้เก็บ deck มันแน่นอนเดี๋ยวไปช่วงท้ายกันครับ
อืม
โอเคก็เปิดกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับบล็อกนี้โอ้โหเราสองคนที่ได้ซ้ำกันบ้างเหมือนกัน
ครับผม ใช่ฮะแต่ว่าผมว่าเรามาดูกันตรงที่ เอส อาร์ กันดีกว่าชอบไหมฮะสำหรับ Full Din เอส อาร์ ครับ
จริงๆก็ชอบทุกตัวอะต้องว่าว่ากันตามตรง
ครับแต่ผมรู้สึกว่าผมได้ฟูริมาเหมือนมันเลือกผมแล้ว
เออโอ้คุณจะเอามาเล่นใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
เออนะครับนั่นก็คือหนึ่งห้าหนึ่งนะครับเพื่อนๆได้ตัวไหน
อ่า
หลังจากเปิดแล้วลองมาคอมเมนต์บอกพวกเราด้วยก็ได้นะครับได้ตัวที่อยากได้กันหรือเปล่านะครับแล้วก็สนุกแค่ไหนกับการเปิดนะครับส่วนวันนี้เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าพวกเราสนุกมากตั้งแต่ช่วงต้นคลิปแล้ว
ใช่ฮะ ครับผม โอ้โหลุ้นมากแล้วว่าจะออกอะไร
เออนะครับหลายอย่างเลย
ครับผม
นะครับก็แน่นอนครับชุดนี้นะครับก็วางจำหน่ายวันที่ยี่สิบแปดนะครับกรกฎาคม
นะฮะ
นะครับเชื่อว่าตอนนี้น่าจะไปจองกันเรียบร้อยแล้วแหละนะครับอย่าลืมกลับมาคุยกันหลังจากที่ได้เปิดกันนะครับวันนี้พวกเราสองคนก่อนจะจากกันไปอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าวันนี้จากไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ